สวัสดีค่ะ นางสาวกัญญารัตน์ ทองเสนค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวดวงกมล มะลิซ้อนค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอำพันธ์สิริ มากเทพพงศ์ค่ะ
เหตุผลวัตถุประสงค์ชนิดนี้นะคะ ก็คิดสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาชนิดหนึ่งก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ก็เลยคิดพัดลมไอเย็นพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมาค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกล่องโฟม แผงโซลาร์เซลล์ ท่อ PVC แล้วก็พัดลมระบายความร้อนนะคะ เช่นเป็นตัวนี้ค่ะ ขั้นตอนการใช้งานนะคะ ก็จะใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ แล้วก็ลากแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ยาวมีความยาวประมาณ 5 เมตรนะคะ แล้วก็วางไว้ตรงนู้น แล้วก็เสียบปลั๊กตรงนี้สามารถเสียบได้เลยค่ะ เสียบแล้วมันก็จะหมุนได้เลย แล้วก็พัดลมการใช้งานนะคะ ก็จะดีมากๆ ความเย็นก็จะออกจากตรงนี้ค่ะ ทำให้คนแบบเย็นสบายหายห่วงได้เลย พวกเรานักศึกษากศน.ตำบลบางงาม ขอฝากชิ้นงานพัดลมไอเย็นพลังงานแสงอาทิตย์ สวัสดีค่ะ